โซล่า โซล่าแล้วก็คุณครูไปปิดหน้าต่างที่ขั้วโลกเหนือใช่ปะ
ใช่เราไปบินหน้าต่างยอดเขาเอเวอเรสต์มา
เฮ้ยมาแล้ว สะพานสันติภาพสะพานเสรีภาพ
สะพานเสรีภาพเฉย
<laughs> ไม่มียำเกงเลยคือชกชกคือชก ชกคือชกเลยคนเนี้ย ใช่ปะ
บางวิว
ใช่ใช่ บางไหมอะไรนะ
บางวิว
<laughs> อะไรวะ บางวิวบางวิว บางบิวเหรอ
ปังวิว
บางบิว
วิว
ทำไมนิวคุงไม่เอาใบ
วิวทิวทัศน์
ทำไมนิวคุงไม่เอาใบไม้มาปีแปะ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 กบ
ไม่เป็น
นิวตบเขาเลย
ต้องปีนเข้าไปแปะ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 มันจะได้ดูเหมือนต้นไม้ที่สุด
หมายถึงว่า เอาใบไม้ทำไงไม่รู้
นี่ไอเอากรรไกรตัดใบไม้เนี่ยฮะ
ไก่ครับไงไม่รู้
กรรไกรใช้เหล็ก2 อันเนี่ยนะเนี่ยเรามีอยู่กับตัวพอดีเลย1 อัน น่าจะได้เป็นรีไซเคิล
แต่อย่างนี้อินดี้กว่า
อ้าว เข้าตูดไปแล้ว ชีฟูยังอยู่ดีใช่ไหมลูก
มีน้องคอมเมนต์บอกว่าพี่ชีฟูตายแล้ว
ไม่ชีฟูนั่นมันญาติชีฟู
ฮะ ตัวไหนวะ
ฮะ
ตัวไหนฮะ
ไม่รู้เดินเจอในป่า เจอในป่าใช่แล้ว ทำไรโซล่าโซล่าทำไร
ยืน
ยืนทำไรโซล่า
สโตกนิ่ง
ยืน
ตกนิ่งเหรอ เฮ้ยนายเปลี่ยนสกรีนไหมเนี่ย
ใช่ สกีที่น้องทำให้
หัวนายดู อ๋อ หัวนายดูเข้มข้นขึ้นน่ะ
ไอ้คนแล้วล่ะถ้าเข้มข้นขึ้นขนาดนั้น
ตอน จริงๆมันควรจะสังเกตที่ชุดมากกว่าหัวนะ
ก็หัวนายสีเปลี่ยนไปจริงๆนะก่อนหน้านี้มันเหลืองอ่อยไงอันนี้มันมีความเข้มข้นขึ้น
เอาเถอะ
เสื้อก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
ก็มันมีมิติขึ้นไง
เออก็จริงมันดูมีความเข้มข้นขึ้น
ตามตรงมองตัวเอแล้วมองไม่ออก เขาลงแบบ ลงรายละเอียดทำให้มันดูเข้ม
นะ
ตัวเอที่หลังเนี่ย
อ๋อดีแล้วมองตัวเอง ตรงนี้ทำไมน้ำมันรูดูดอ่ะนี่ฮุง
อ่ะไม่รู้
สงสัยคุณกิ๊ฟจะอร่อย
What?
ตัวล่ามันเป็นนั่นนะ ฮีโร่บาย เป็นพระเจ้าช่วยไม่รู้อยู่ก็ช่วย
อะไรวะ
ต้องได้สักภาพหนึ่ง เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะนี่พง
น่าจะได้แล้วสักภาพหนึ่ง อัดวิดีโอไหม
อ๋อ อาจารย์อาจารย์อาจาร
ยืนนิ่งๆหน่อยจะถ่ายรูป
เอาละมาเซซี่กันเซซี่กันคุณครู
ถ่ายทำไม
เอาเด้อ
ถ่ายทำไมคุณถ่ายทำไมคุณครูยังไงเวลานายลงปกนายก็ซูมไปที่หน้าตัวเองจะไม่เห็นใครอยู่แล้ว
ไม่อะไรนะเมื่อกี้เราได้ยินโซล่าบอกว่าถ่ายทำไมคุณครูยังไงในเอาดินกบมันก็ไม่เห็นนะ ครูขี้ในหลุมของครูเอาดินกบด้วย
ประโยคของคนทุเรศจะไปใส่ใจเลยปล่อยไปคิดว่าเป็นขี้เสียงขี้หูผ่านไป
เดี๋ยวนะมือนี่ครูนี่
เดี๋ยว
นั่นไงตัวว่าแล้ว
ผมจะตาย
มาเพราะว่าถังแล้วก็มีดังชงแฉมจอมแจม
ไม่ได้ถ่ายแล้วพี่ยืนถ่ายแป๊บ
อ้าวหูครู เรารู้ว่าผู้ชายยืนฉี่กันนะแต่ไม่นึกว่าจะยืนขี้ด้วย
แล้วคุณครูถ่ายได้เท่านี้ละ
แล้วทำไมมาขี้อะไรแถวหน้าบ้านนิคุงนะฮะ
ถ่ายแถวนี้แหละธรรมชาติสุดๆอ้าวหนึ่งสองสาม
ตรงนี้วิวสวยแล้ว
action มึงจะฟันกูทำหอยอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ใครก็เอ็นดูกู
ดูมากเลย
ไหนดูบ้านนิคุงดิ เนี่ย
ดูจากงานศิลปะที่คุณนิวได้ทำไว้นี่บ้านหลังนี้ที่ทำสำเร็จแล้วหรือยัง
บ้านนิคุงอยู่ในนี้เปล่า
ต้องถ่ายเหมือนกัน
นั่นนี่พอใจแล้ว ที่สุดที่เคยมีมา
สบายใจแล้ว
ปกติแย่กว่านี้
ชิบ ไหนดูดิไหน โอ้โห อ๋อมีหลายชั้นอ่ะนิวคุง What
ไอ้นี่ไงมีชิปูอยู่ตรงนี้ด้วยหวัดดีชิปู
ทำไมถึงไม่สามารถมองข้างนอกได้อ่ะนิวคุง
ทำ ไมข้างในชิปูมีดอกไม้วางอยู่สองดอกครับเนี่ยไว้อะไรให้กับตัวอื่นหรือเปล่า ชิฟูตัวน้อยหอยสัง
โอ้ข้างบนกว้างอย่างนั้นน่ะ ว่ามันจะตกอ่ะเราจะตก
ไหนไหนไหนสำรวจบ้านคุณดิวกัน ไหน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 โอ้โห very good
บ้านนิวคุงเข้ามาทำไม่นานนะแต่ดูไปไกลกว่าคุณครูเยอะเลยอ่ะ
โอ้ ใช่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 
นิวคุงไปดูบ้านคุณครูสิ
บ้านผมนี่แบบงานศิลปะ บอกเลย
ใช้เวลาทำหมด10 ล้านปีแสงอ่ะ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอไม่น่าถึงนะ
อืม
เบอร์ไปบางที
คือคนอื่นเขาบ้านกันเป็นรูปเป็นร่างอะไรคุณครู
ใช่บ้านผมทำด้วยอิฐบล็อกไงค่อนข้างที่จะใช้เวลา
อิฐบล็อกอะไรหินเผาไม่ใช่เหรอ
เออหินเผามันเผาเหมือนกันแหละนะคล้ายๆกัน
ผมพก
เผาให้หมด เล ย
What the fuck ใครหลุด
เอามึงด้วยเนี่ยแหละ
ใครหลุด
นกก็จะหายไป
โทลี่บินเหรอ
เอานกหลุดไปไหนละ
น่าจะทะเยอทะยานสู่ฟากฟ้าอัน
ผม บ้านผมมันคิดแค่ไอเดียว่าทำต้นไม้เลย
อ๋อ
เห็นภาพง่าย
ใช่ดูมุมง่ายดิผมว่า
เออก็จริง แล้วว่ามันเหมือนไอติมอ่ะไอติม
เฮ้ยหมี
โคนไอติมหมวก
ฆ่าหมีตายละ
มันก็แค่เป็นต้นไม้ที่เด่นกว่าต้นไม้อื่นข้างๆ
ผมชายผู้ฆ่าหมีด้วยมือเปล่า
<laughs> ไหนบ้านคุณครู
บ้านครูอย่างนี้ค่ะมา จะพาไปดูบ้านคุณครู
ทำไมต้นซากุระมันเยอะจังผมหาบ้านผมไม่เจอเลย
คุณครูหาบ้านตัวเองไม่เจอเหรอ
เออผมว่าบ้านผมอยู่ไหนไม่รู้เลยผมหาอยู่
คุณครูไม่ได้พิกัดบ้านตัวเองไว้อะ
กดทับ set home เหรอเลยอะไร
นอนที่เตียงตัวเองอะ
ไม่มีเตียงผมก็บอกไปแล้วนี่บ้านผมไม่มีเตียงอาศัยดอนที่นอนจากเตียงคนอื่นเอา
นี่ค่ะนิวฮง
เหมือนคุกเลย
<laughs>
ทุกอะไรครับนี่มันคืองานศิลปะผม
ศิลปะที่ทำให้ตัวเองกลับไปเจอ
กลับไปเจอมึง
พื้นก็ไม่ปูเลยนะนิวฮงดูดินอนกับพื้นหญ้า
อันนี้ก็เตียงนะ อันนี้
เออ
เรียกว่าอะไรอะ
ใช่อันนี้อาจจะเรียกว่าโถส้วม
สีม่วงๆที่บ้านกูนี่คืออะไร
เตียงอยู่ไหนไม่รู้เลยบ้านผมอยู่ไหน ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ What the fuck ลาโบน
แล้วทำไมไหนบอกว่าให้สร้างใกล้ๆกัน
คุณครูเขาบอกว่าเขาอยากจะ
อืม
อยากสร้าง
มาอยู่
เขาเขาอยาก
ไกลๆเพราะว่า
ไกลๆ
จะแตกต่าง
มันเป็นงานศิลปะของผมไงเดี๋ยวคุณกิฟเขามาทำบ้านผมพัง
แล้วทำไมตอนนี้มันมีลาวา
โอ้โหกิ๊บมาทำบ้านผมพังใช่ไหมโซล่านายคิดอย่างนั้นไหมโซล่า
ไม
ใช่
่
ไปเกมบุรีชอบทำอะไรประติดประต่อเองเรื่อยอัตโนมัติแต่ผมไม่ค่อยชอบ
เห็นแล้วมันคันมือมากเลยเนี่ยแม่ง
เออก็นั่นแหละก็เราไม่ชอบไง
อยากระเบิดทิ้งเหลือ
ไปรู้เอาไว้
คันมือแล้วเตาเลยยิบ
เกิน
ใช่ใช่
เฮ้ย
อันนี้เป็นรูอะไรนะฮะคุณครู
หลุม creeper ระเบิดตอนเราตาย part ต่อไป
ไม่ใช่ รูขี้จริงๆนะคุณครูรูขี้เปล่าคุณครูขี้ในนี้เปล่า
ใช่เราขุดหลุมขี้ไว้ขี้ข้างๆโซล่าเอาไว้โซล่าดม
ของเยอะมาก
อ๋อ
เออเดี๋ยวจะไปขี้ข้างๆบ้านคุณด้วยขี้
น่าจะ
กินเหมือนถั่ว
ข้างๆช่อด้วย
ทำไมคุณครูไม่กบแต่ด้านบนล่ะจะได้เร็ว
นี่ผมกบเอง
ๆขี้อ๋อคุณครูเป็นกบทำอะไรหรือเป็นลิงมาตลอดเลย
ใช่ใช่เราเป็นลิงเป็นทั้งลิงทั้งกบกบดินเว้ย เฮ้ย
เอาคุณครูแล้วจะกบสุดทำไมคุณครูไม่ปูพื้นบ้านเหรอ
เดี๋ยวปูผมปูเองแน่
ปูเร็วๆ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 เร็วเร็ว
ยึดเสื้อต่างนะลึกเงียบไปเกมบุรีลึกไม่ได้เป็นคนออกแบบแปลงเงียบไป
ปูปูปูเร็วๆเข้าจะกิน
ว่าทำของอ้วเอง
ครั้งคุณกิฟต์ครั้งหน้าลงหมด ลังกระดาษนะคุณครูเขาจะได้มีบ้านแบบที่เหมือนกับที่เขาต้องการสักที
โอ้ยเช็ดเค
ก็อยู่ในลังกระดาษแล้วนะ
ตรงนี้มันคือหน้าต่างของเราด้วยแหละ ทำอะไรเพิ่มดีว่า
โอ้โหมืดตื้อเลย
นี่ไง
ดูแล้วไม่เหมือนบ้านนะเหมือนวิหารอะไรสักอย่างที่โดนทิ้งร้าง
โซล่ายังพูดดีนะวิหารนี่คุณมองเหมือนคุกน้องมานจะบอกจะเห็นเหมือนอะไรเนี่ย
เฮ้ย แย่มากเลย
คือถ้าวิหารมันควรจะไม่ใช่หินเนี่ย
อืม
ไอ้พึ่งหวัดดีพึ่ง
น่าจะมีแบบใส่ อะไรนะ ใยแมงมุมประดับหน่อยน่าจะดูเข้ากัน
พึ่งตาย ตีพึ่งตายเลยจบละ
ตีแม่กรทำไมวะ
มาดูขาในโซลาโซลาขา
ผลลาย
นะ
ขาโซลาเป็นไง สีเปลี่ยนไปอะ
เหมือนเดิมแค่
ผมจำได้ว่า
หรือแขนวะ
ผมต้องเผาอะไรเพิ่มด้วยป่ะเนี่ย
layer น้องที่เขาทำสกรีนให้เขาแบบเหมือนมีชั้นที่สองอ่ะมันเลยจะดู
มันดู เหมือนกับเสื้อมันแน่นกว่าเดิมเยอะกว่าเดิม
บวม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 แน่นๆเออ
บวมๆด้วย
เหมือนใส่เสื้อสามชั้น
ประเทศประเทศสำคัญ
ไม่อะ อารมณ์ผมจำไม่ได้ว่าโลก
น่าจะหนาน่าดูเลยเสื้อผ้า
ผมจำไม่ได้ว่าเสื้อผ้าแบบนั้นโลกเราเรียกว่าอะไรนะ
เจอพาแบบนั้นแบบไหนวะโลกเราที่แกอยู่จังหวัดไหนกันแน่เนี่ยแล้วแกเป็นใครเนี่ย
โซลา บีบเตอร์
อืม
แกไม่ใช่โซล่าแล้วล่ะแกเป็นใครกันแน่
พอง ชุดอะพองๆหน่อยมั้ง ชุดขายาวๆแบบพองๆแบบ
พองเนี่ยตัวพองเหรอ
พวกแรปเตอร์พวกแรป
และ
แรปเตอร์
แรปเตอร์
แรปเตอร์เลยเหรอโซล่า
เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย แกเป็นคนเลี้ยงสัตว์อ่ะ
ฉันคือคนที่ลาด ตัวสุดท้ายในจุลศิษย์เวิลด์
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
น่าเกลียดมาก
ต้องไปหาทรายเพิ่มที่ไหนดีข้าไม่ชอบทรายมันร่วนและหยาบ ที่บ้านของกิ๊บมีทรายยังไม่ได้เผาเปล่า
อ๋อเดี๋ยวดูให้ น่าจะมีนะคุณครูมีเต็มเลย3กอง
โอ้ดีครับดีดีดีขอหน่อยขอหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเอา
ครับผม
เดี๋ยวแหละกำลังไปรอแป๊บอยู่ที่บ้านใช่เปล่า
ใช่ใช่เอ๊ะครับไงนะ
ไม่
แกเป็นใคร
ข้าคือผีที่คอยตามหลอกหลอนเจ้า
แสดงว่ามึงตายไปแล้ว
ทำดี
ออกเกมไปเลยโซล่าแล้วมึงตายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอเสียงก๊อกก๊อกเมื่อกี้คืออะไร
เสียงเมื่อกี้แม่ง
คุณกิฟคิดไปเอง
เอาออกมาเกมนี้
หรือ อยู่ในกล่องเอากล่องนึงใช่ไหมคุณครู
ที่เปงกับผีแกเลย เอากองหนึ่งก็ได้ครับ
อะไรมา ดิวออริจินอลออน อะไรแหละจะแลกอะไรไหม
โจซึกิโด
มันมีอะไรแลกเลยเหรอ
ได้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 อะแลกกันใช่ไหม อ่ะดีดีคุณกิ๊บไป แลกกัน
แลกอะไรมาวะ ลุ้นเนี่ย
ดูแล อ่ะดูนะ
ไหนจะคายอะไรออกมาอ้วกมา นานจังวะ อะไรอ๋อ โอเคโอเค ให้โซล่ารู้ไหมให้อะไรมา
อะไร
ให้เกาะม้ามาหนึ่งอัน
จะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยจะให้ไป
อ้วกอ้วก อ้วก ใช่ใช่ให้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ลึกจ้ะ
อ๋อครับผมนโลกใบนี้
ว่าแต่ ต้องการ เนี่ยบ้านโซล่าเนี่ยยังเป็นดินแดงอยู่เลยดินเน่าๆ
ต่างหัวมันขี้เกียจแต่งละ
เห็นไหมโซล่ามันยังขี้เกียจแต่งเลยการศิลปะ
โซล่า
เอาเหตุป่ะคุณ
ใครก็ไม่รู้มาเผาบ้านทิ้ง จะให้แต่งอะไรล่ะ
แต่ตูไม่ใช่แน่ตูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยดีทั้งหมดที่พูดมา
ไปผ่านบ้านนิคุงเอาของไปให้
ลึกลงเข้าไป ไหนปะ
เออ
อ๋อเนื้อปลาย่างดีกว่า
อึ๊บ มานี่แหละ
นี่เราต้องเคลียร์ดินอีกแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เอาจอบแป๊บ
นิคุงในนี้มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะลงหัวนิคุง ยืนสโตกนิ่งอยู่
ยืนสโตกนิ่ง
มีเคาน์เตอร์ครัวอยู่ในกล่องขาวๆนะคะนิคุง
เดี๋ยวไปจัดรอบนะ
โอเค เอ๊ โทนี่หายไป10 ปีแล้วอ่ะยังไม่มาเลยอ่ะ โซล่าประตูบ้านนายมันแหว่งแหว่งแหว่งบ้านอ่ะ
นะ
บ้านนายมันแหว่งแหว่งปะวะ
ก็ใช่นะสิ
ตัวนี้มาแล้ว
โทนี่มาแล้ว
เนี่ย
ไปไหนมาฮะ ทำไมถึงหลุดฮะ
คอมมันค้างแล้วก็ดับไปเลย
โอ้โหหนักเลย
มีอะไรอีกไหมมีอะไรให้เราช่วยบ้างเกมบุรี เรารับจ้างทำทุกอย่าง
ยังไม่มีเลยตอนนี้ ทำบ้านตัวเองก่อนครูปูพื้นเดี๋ยวนี้ปูพื้น
แต่ว่าไม่ทำบ้านตัวเองให้เสร็จ
นะเราขอจ้างครูปูพื้นบ้านตัวเองเดี๋ยวนี้
อ๋อจ้างเลยอะโอ
จ้างตัว
มัน
เคได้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 ถ้า
จ้าง
ขัด
จ้างนี่ค่อยมีเรทราคาหน่อยใส่ใจได้
ต่อจิตวิญญาณ เอาอะไรสีอะไรบอกก่อนบอกเราก่อนบอกเราก่อน
เอาสีม่วงมา
มันไม่มีสีแดงได้ไหมพื้นสีแดง
สีแดงไม่เอาเราไม่ชอบสีแดง
เอา
สีแดงแลนสามเท่า
สีม่วงไม่มีเอาสีม่วงมาจากไหนอ่ะ
เอาสีอะไรก็ได้เอามาเถอะจะถามเราไปเดี๋ยวเราจะถามสีไหน
สีเขียว
อ๋อสีเขียว
เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เอ๊ะไม่รู้กล่องหายไปไหนวะเนี่ย
เพราะคุณครูเป็นประเภท ไม่ค่อยจะสุด
เดี๋ยว
นะ
น้องอะไร
สุดสีสุดสีสุดสี
ลืมหวนลืมหวน
สุดสีโอ้ย
มาเต็มอ่ะมาเต็มมากอ่ะ
คนแย่ เมื่อกี้เราจะคิดว่าเราไม่ได้ยินละ
คุณครูชอบดูจมอ่ะ
ฮะ
ทุเรศทุเรศ
คุณครูเป็นพวกชอบดูจม
แม่งเต็มหูเลยเมื่อกี้
ไม่ทันแล้วโทนี่ไม่ทันแล้วแก้เมื่อกี้ไม่ทันแล้วจบแล้ว
ลืมการลืมหัวเนี่ยทุเรศ
เซนเซอร์ด้วย
เป็นไม่ทันแล้วล่ะ
แก้เรา เฮ้ย
ทุเรศทุเรศทุเรศบอกแล้วอย่าไปฝึกมาจากเกปุริไม่ดีไม่ดี
ไม่เราเนี่ยนะ
คุณเนี่ยไปสอนโทรี่เป็นคนแบบนี้ใช่ไหม
โซลีนี่ใครวะ
นั่นน่ะสิ
โซรี่รู้จักโซรี่ไหมรวมกันระหว่างโซล่ากับโทรี่
ไม่
อ๋อ
ไม่แสดงว่านายชอบกินแบบไม่ไหม้
เออ
อ๋อระวังเป็นมะเร็งนะเพื่อนกินเยอะๆเข้าไป
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวแบ่งให้
แบ่งให้ฉันเหรอ
แบ่งมะเร็งให้มึงอะ
โอ้โห แบ่งนึกว่าแบ่งอาหารจิตใจไม่ดีเลยนะเนี่ย
คุณครูมีไม้ธรรมดาบ้างปะเดี๋ยวเราจะไปขอโด
ไม่รู้เหมือนกันลองมาดูสิ เราไม่รู้ว่าเรามีไม้อะไรบ้าง
ระวัง ระวังนะคุณกิฟต์มันอาจจะล่อลวงคุณเข้าไปก็ได้
เดี๋ยวค่อยไป จะล่อลวงไปทำอะไรวะ
ไปแล่ศพกิน
โอ้ทำไมมันดุ
เหรอมึงเห็นกูเป็นคนป่าแล้วเนี่ยนี่กูสร้างปราสาทนี่กูจำเป็นต้องเป็นคนป่าได้ละ
<laughs>
โทนี่มาถึงก็เลฟเดอะเกมเลยว่ะ
อ้าวไม่ใช่แหละ
นี่ปะวะ เรามีคุ้นๆในความทรงจำแต่เราจำไม่ได้
แมว จำไม่ได้ว่า
ว่าคราฟยังไงดิ โอเคพอจะหาบางตัวมาคอยช่วยได้อยู่แต่ว่าไม้พวกนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าเมื่อกี้เหมือนได้เสียงใครตัดหน้าไป
โฮลี่แน่นอนโฮลี่แมกเดลอส
ฮะใส่เปล่าใส่ได้
3 4
เอาพื้นดินเป็นบล็อกไม้ดีกว่า
ร้อย
น่าไอเดียดี
โอ้ย หลบไปก่อนลูกอยู่ในครัวก่อนลูกนะ
ไม่
ให้ อะไรนะ ให้ snowman เดินผ่านก็จบละ ได้พื้นขาว ยากไหม แม่ snowman
จ้ะต่อไปก็จาน รู้สึกว่าอันนี้นะคะถ้าจะเป็นจานจะต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมโซละ
โซล่ายังไม่ได้พูดเลย
เออ
นี่อ้าว
ไม่มี damage เลย
ไปละ เยี่ยม
คุณไม่มีสิทธิ์พูดเพราะคำพูดของคุณจะไปอยู่ในชั้นศาล
ได้จานมา 2 อัน
อันนี้ล่ะ
โอ้ my god
damage ไม่เข้าแย่จริง
ไป เรียบร้อย โอ้ ฉันทำครัว บริเวณครัว เสร็จแล้ว แคบไปไหม ไม่น่าแคบอะไรหรอกเนาะ
ยังไม่มีใครตอบอะไรคุณเลยคุณก็พูดเองอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
เอาเก่งอะ
เอาว่ะงานนี้เกมบุรีจิตสัมผัสว่ะโซล่า
ดึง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 
เย
อ๋อ่
อะไรวะ
จะเอาเพลงหาอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ติดไอ้นี่ไง
อิลูมินาติ
อิลูมินาติก เออ
อิลูมินาติกไม่ได้ร้องอย่างนี้ว่ะกูฟังก็ไม่คุ้นอยู่ดี
ดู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  ดู
คุณครูผมจะยึดสิ่งสำคัญของคุณครูไป
จู
ยึดอะไร
ประตูบ้าน
เดียวมาก
เพราะคุณครูครับไม่เป็นก็เลยยึดไป ว่าแต่เก็บทำไมเนี่ยหินเรืองแสงไม่ครับด้วยเก็บ64ก้อนเพื่อ
ครับ
เออ
อ่ะคุณครูผมสัมมนาคุณ อันนี้ไว้ปูบ้าน
ลาวาโว้ยนี่มันลาวา
ลาวาก้อนเลยนะอุตส่าห์สัมมนาคุณมาให้เนี่ย
สมนาคุณแทนอะไรวะ
น้องฉันไม่มีเหล็กอ่ะ ฉันมีอยู่3 ก้อนแล้วฉันก็จะใช้3
ผมมาโดใช่ไหม
เอามาวางอะไรวะ
ก้อน ที่มีอยู่หมดไปฉันไม่มีเหลือแล้วเหล็ก
เปลืองพื้นที่คนกำลังทำบ้าน
ไปโดจากบ้านผมหรือเปล่าเนี่ย
เอาเหล็กกี่ก้อนต้องการเหล็กกี่ก้อนคุณบอกคุณต้องการเหล็กจะเอาเหล็กกี่ก้อน
ใช้หมดแล้วอ่ะ
ถามว่าต้องการเหล็กกี่ก้อนไม่ได้ถามว่าเหล็กหมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่เราไม่มีเลยสักก้อน เราว่ามันไปไหนหมด
และอีลาวาก้อนที่เอามาทำไมเนี่ยเฮ้ยปล่อยให้ได้ทำงานสะดวกสะดวกเลยนก
ยาก
โอ้ยจะผลักร่วงทำมันเขือปออะไร
ลงไปลงไปผมจะได้ฝังได้
ลาวาก้อนก็มาเฮ้ยชีวิตตัวลำบากเหลือเกินจะทำบ้าน
อุตส่าห์มาให้
ไป
ก็ไม่ได้ทำ
แย่จริงนะเธอผมอุตส่าห์จิตอาสา
จิตอาสากับผีน่ะดิ
อะไร
ก็ดีใจหรอกที่จิตอาสาแต่ลาวาก้อนไม่ต้องออกมาก็ได้ เอาเกมนี้ เอาไปเนี่ย
เอาครับผมครับ อุ้ย
เสียงอะไรวะใครดูเลย
มีคุงร้องอ่ะเมื่อกี้ มีคุงร้องน่ากลัวมาก
ท้องร้องป่ะท้องร้อง
ท้องมีคุงร้องไอ้คุงหิวข้าวอ่ะ
ในอย่างนั้นอะ
นี่นะว้าวอย่างเงี้ยแหละ
มังกรกำลังอยู่ในท้อง
ที่กำลังคำราม
เอาเรื่องเลย
พี่สลับมันจมน้ำตายอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมซึ่งเลือดก็จะฮิวขึ้นเรื่อยๆโดยไม่ต้องกลัวว่าจะตาย
โทราแม่งซาดิสว่ะ เอ๊ะครับไงวันเนี้ย
สุดเว้ยมองไม่เห็นทาง
มีคนเกือบตาย อืม เขาทำอะไรของเขา ทำอะไรของเขา
ที่ตะแหละอะไรเหรอผมไม่ทำอะไรเลยนะ
โซล่าได้เป็นไรอ่ะเพื่อน
มานี่มาไอตัวตาเดียวมายิงมาทางนี้เลย มา
อะไรคือตัวตาเดียวเหรอ อ๋ออู
โดนตาย้
อู้
แต้ม
ตูมแล้วระเบิดไหมน่ะ
ระเบิดสิ ไม่โดนบ้านก็ไม่เสียหายหรอก ไม่โดน
เหรอ
โดนละ
นกคะ
โดนละ มานี่มาตาเดียวโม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 ทางนี้ทางนี้
มัวด้วยนะ
ทางนี้มาเร็วเร็วตาเดียวเร็วเร็วเร็วโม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 
เอ้าเฮ้ยใครมาใครจะพาบินอีกแล้วโอ้โห
มาเร็ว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 
โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
อ้า
เป็นยังดิ
โมโมโมตาเดียวตาเดียวโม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 
เพราะอะไรอ่ะอ้า
แล้วเธอจะวิ่งมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เอ้า
อ้า
คอหักตายเฉย
จะมาทำไมเนี่ยเธอผมเล็งเป้าไม่ได้เนี่ย เพื่อมาเพื่อ มาเพื่อฮะ
มาจะมาฆ่าเธอ
ฆ่าเพื่อผมจะเล็งเป้า
เธอ เสื้อผ้าเธอแตก
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อมีหน้าไปฉันบางๆฉันรู้แล้วฉันไม่ใส่เกราะ
โอ้โห หมาป่า
ที่ตั้งของเธออยู่ไหนอะเธอริ
นั่นไงแล้วมันก็หาย
ขาตั้งเธอเข้าตัวเธอไปแล้วเปล่า แต่ของเสื้อผ้าอยู่ที่ฉันมาเลยให้ฉันใส่ไว้ไหน
เสื้อผ้าผมเนี่ยน่าจะหลุดจากตัวได้ไง
เสื้อผ้าเธอ มินิโทริ
มินิโทริ
โอ้ โหโซล่าสุดยอดไปเลยเพชรฉันอยู่ที่เธอปะเนี่ย
นะ
2 เม็ด2 เม็ดเนี้ย
เพชรของผมสิเฮ้ยไปล่ามอนมาเอง
แต่ใจแล้วเพชรฉันไปไหนมาแล้วเพชรฉันอยู่ไหนเนี่ย
จะไปรู้ไหม นี่ของผมล้วน
ของไม่ตกไม่ใช่หรือไง
นั่นน่ะสิ
สายของไม่ตกแล้วเนี่ยฉันว่าฉันเก็บไว้ที่บ้าน
นะคะของในบ้านทั้งหมดนี่หามาเองล้วนๆน้ำผมก็หามา
เห็นบางอย่างเธอก็ไปโดนฉันแน่เนี่ย
เห็นบางอย่าง
ผมโดนแต่คุณครูแต่คุณครูไม่มีเพชร
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่ก็คือไปโดนกิฟไงจบไปเกมนี้
อ่ะ เออ อ้อย
เนี่ยในนี้ผมก็ยังมีเพชรอีกอันหนึ่ง
นกน้ำศักดิ์สิทธิ์เธอก็แตกด้วยเหรอ
ผมเก็บมาแล้วก็วางยาพิษใส่พิศละ
อ๋อนึกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เธอไปไหน แต่ขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้
พี่สละหายไปไหนพี่สละบึ้มบ้านฉันเอง
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีมึง
ได้
โอ้
เออ
เดี๋ยวทำ TNT แบบ
เออนี้มันแตกอะมันแตกมันขาดสะพานขาดอะ
กินไป โน่นโน่นฝีมือเขาโน่นเขาโน่น
อึบอึบอึบมันได้แค่เนี้ย
ขุดขุดขุดสะบัดแขนขุดขุดขุด
เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน อ้า ทุเรศที่สุด
เป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้น มีคนตายหรือเปล่า
โทริไม่ยอมทำสะพานอ่ะ
ไม่ไม่มี
จะผ่านไปดูฝีมือคนระเบิดกันเถอะ โอ้ย หาเรื่องเหรอ่ะ
หาเรื่องกันมาใครตีใครวะน่ะ
ก็มึงเป็นปลาอะไรฮะมึงก็มึงปลายิ่งใหญ่แบบไหนฮะ
ฟิสต็อปเปล่า
พี่เก็บ
ขา
เดี๋ยวใช่เหรอ
มันมีวิธี โหลดกลับมาปะ
โหลดอะไรกลับมา
ถ้าเกิดทำอะไรพลาดไป
ไม่ค่ะเพราะเราไม่ได้ save แบบวันนี้ไว้ ทำไมอ่ะนี่คุณทำแล้วครูตายเหรอ ไม่
อย่า
จริงมะเนี่ย
นะ
พี่โซล่าก็ระเบิดบ้านผม
นี่คุณทำอะไรลงไป
เดี๋ยวแม่
เฮสละผมมีของมาให้
ตายแล้วโซล่านายดีใจด้วยเพื่อน
มันจะดังชี้ๆหน่อย
เฮ้ยนกมันจะ
ๆปะฮูม
นกค่ะ
อุ้ยตายแตกเกลี้ยง
นก
ไม่รู้ไปละบ๊ายบาย
นก ฉันไม่เสียผักไปนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นิวออกจากเกม
น่ากลัวนะ
และคุณ
สติ๊กเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
いいよダメよ。痛い痛い。恋なんてね。苦しいだけ。それは違う。月に誓う。信じるもの。プラスくられるはず。あなただけの女神に。